กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนมาพบพ้อกับสาวเอื้องพาแซ่บ Channel มื้อนี้สาวเอื้องจะพามาจุแบบสายโหดอีกแล้วจ้า จุตับหมูครั้งแรกของสาวเอื้องเลยนะคะ มาจ้า มารับชมกับสาวเอื้องเลยเด้อจ้า กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนมาพบพ้อกับสาวเอื้องพาแซ่บ Channel วันนี้สาวเอื้องจะพามากินจุตับสายโหดอีกแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า มาจ้า สายโหด <laughs> อย่าลืมสาวเอื้องนะจ้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้สาวเอื้องนำแน่นะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า กดติดตามให้สาวเอื้องนำแน่จ้า สาวเอื้องกราบขอบคุณทุกวิว ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกเลิฟนะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณทาง YouTube ที่นำเสนอคลิปดีๆของสาวเอื้องนะจ้า กราบขอบคุณมากๆนะคะ นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า มื้อนี้สาวเอื้องสิมาสายโหด จุตับครั้งแรก จุตับหมู <laughs> ให้เยิ้มหน่อยนึง ลูกสาวก็ยังบ่ทันนอน ตับหมูครั้งแรก บ่รู้ว่ามันสิรอดหรือเปล่า มันสิรอด มาจ้าพี่น้องจ้า บ่เว้าหลาย ผักเคียงๆสาวเอื้องก็มี นี่เด้อจ้า อันผักหยังก็บ่รู้ล่ะ คือผักชีล้อม แล้วก็อีหยังเนาะ อันพริกหยวก พริกหยวก พริกหวาน แล้วก็มีสะระแหน่ มีผักชี ผักหอม เด้อจ้าพี่น้องจ้า สาวเอื้องมักกินเด้อจ้า นี่จ้า ผักมาเป็นสวน โอ้โอ้ ล้นล่วง มีทั้งหมากถั่ว มีทั้งพริก มีทั้งผักมะระขมของสาวเอื้องเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า <laughs> อันนี้บ่รู้ว่าเขาเจ้ากินดิบบ่รู้หรือเปล่าบ่รู้จ้า แต่ว่าสามีเพิ่นมักมากินกับเนยกับอันนี้เนาะจ้า แล้วก็มีอีหยังนี่ <laughs> มีไง ต้นหอมญี่ปุ่นจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า แล้วก็มี <laughs> หมากแตงของสาวเอื้องจ้า ของโปรด ทั้งใหญ่ทั้งยาว ทั้งขาวทั้งเท่ มาจ้าพี่น้องจ้า บ่ว่ากันเด้อจ้า อันสาวเอื้องก็กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง <laughs> พ่อแม่พี่น้อง ที่บ่กินดิบกินอันนี้เด้อจ้า มารับชมสาวเอื้องกัน <laughs> กดติดตาม กดอันซับสไครบ์สาวเอื้องนำเด้อจ้า อย่าด่าสาวเอื้องนะจ้า กราบขอบคุณมากๆนะคะ ผู้ที่มารับชมสาวเอื้องนะคะ <laughs> มาจ้าพี่น้องจ๋า แจ่วอันขั่ว เว้าหลายๆ เว้าหลาย ยังบ่ทันกิน นี่จ้า แจ่ว ได้ถ้วยแจ่วมาใหม่เด้อจ้า พี่น้องจ๋า พ่อแม่พี่น้องก็ขอมาว่าถ้วยแจ่ว ถ้วยแจ่วสาวเอื้องมันเป็นจั่งใดเนาะ นี่จ้า ได้มาแล้วเด้อจ้า นี่จ้า แจ่ว โอ้โห ขมๆ แซ่บๆ เผ็ดๆ มาจ้าพี่น้องจ้า เว้าหลายมาเด้อจ้า คำแรกแหกหมาน <laughs> คำแรกแหกหมาน ผู้ติดตามเป็นหมื่นเป็นแสน รวยเฮงปังๆ มาจ้าพี่น้องจ้า ตับหมู มันสิคือตับงัวบ่ สาวเอื้องก็บ่เคยลองเด้อจ้า อุ้ย มันคือเป็นจั่งซี้เนาะ อย่าดราม่าเด้อจ้าพี่น้องจ้า คนเลยพี่น้อง สาวเอื้องก็เพิ่งเคยกิน บ่ทันรู้รสชาติมันจะเป็นจั่งใดเด้อจ้าพี่น้องจ้า มาจ้า คำแรกแหกหมาน ฝากกดติดตามให้สาวเอื้องนำแน่เด้อจ้า สายโหดสายจวดมาแซ่บๆ กับสาวเอื้องจ้า คำใหญ่ๆ โอะโอะ สายโหด ใหญ่คือเก่าพี่น้องจ้า นี่ ความคิดสาวเอื้อง ตับงัวแซ่บกว่าจ้ะ ลืมจวดพี่น้องจ้า สายจวดสายโหดมาจ้ะ ลืมอีกแล้ว จวดก่อนแล้วล่ะ <laughs> จวดก่อนแล้วล่ะ โอ้โห โอ้ย เสียก่อนเด้อพี่น้อง ตับหมู อื้อหือ คำใหญ่ค่ะ ครึ่งกิโล สิหมดบ่น้อข่อย หาตัวช่วยก่อน <laughs> หาตัวช่วยก่อน สายโหดสายดิบ มากินกับสาวเอื้องนะจ้า พริกเผ็ด หอมแขกหัวหน่อยพี่น้อง สะระแหน่ ก้านใหญ่ๆ Not look me, I shy. You can go. <laughs> ข้อยอายสามีพี่น้องจ้า คำใหญ่ๆ พี่น้อง ป๊าด สายโหด สายโหดมาอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า ผู้ติดตามเป็นหมื่นเป็นแสน <laughs> จวดๆ เฮงๆ รวยปังๆ คลิปปังๆ มาเด้อจ้าพี่น้องจ้า โอ้โห น้ำจิ้ม สาวเอื้อง เห็นบ่จ้ามื้อนี้จ้า เดี๋ยว <laughs> อ้าขากรรไกรก่อนพี่น้องจ้า มันคำใหญ่ค่ะ มันอยากให้กิน กัด หอมแขกหน่อย โอ้โอ้ มาจ้าพี่น้องจ้า อื้อหือ น้ำผักพี่น้อง ล้างผัก เนื้อเอามาซอย <coughs> ย่านกินบ่ได้ เนื้อ จวด จวดต่อจักโบก สายโหด สายโหดสายจวด กินข้าวฮองท้องมาแล้วเด้อพี่น้องจ๋า ย่านมันแสบท้อง นี่จ้ะ จวดจัด จัดต่อพี่น้อง สิซด ว่าสิซด <laughs> มื่นรวยๆ ผักชีลาวพี่น้อง ผักชีธรรมดา ถั่ว หมากถั่ว เคิ่งกิโลพี่น้องจ๋า มาจ้ะ สายจวดสายโหด คำโหดๆ อันที่แรกสาวเอื้องสิบ่หั่น <laughs> หั่นก่อนจ้ะ เดี๋ยวมันสิแต่มาหั่นทีหลังมันสิตอนใหญ่โหด <laughs> เดี๋ยวสิว่าโหด โหดอีกโหดคักโหดแน่นี่จ้ามันก็โหดอยู่จ้านี่จ้า ทั้งใหญ่ทั้งหนาทั้งหยาทั้งนาว ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งเท โอ้บ่แม่นคนละอันแล้วเนาะ นี่จ้า อืม อืม โอ้ย ติดถูกข่อย ติดมือ นี่จ้าทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งเท อืม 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 เปื่อนไปหมด แตง อืม กัดจนข้างกับไตขนลั่นกรุบเลย อืม เสียงลูกสาวพี่น้อง อืม เหมือนปะน้อข่อย เอาต้นน้อยๆกันเด้อพี่น้องจ้ะ โหดครับ น้ำจิ้ม โอ้ยเสียดายพริกข่อย <laughs> กินบ่หมดกระถิ่มเด้อจ้าอันน้ำพริก เพราะว่าเฮาจุ่มไปแล้ว แซ่บ เบิ่งสิซดให้พี่น้องเบิ่ง เอาซด น้ำจิ้ม เผ็ด น้ำพริกยังแซ่บ อะไรลูก เอลิเซีย สตรอเบอรี่ เอาสตรอเบอรี่ไหมลูก <laughs> เอาไหมลูก ไปลูกไป สตรอเบอรี่พี่น้องจ้า <laughs> บ๊ายบายเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็พอหอมปากหอมคอเด้อจ้า สายโหดสายจวด อย่าลืมสาวเอื้องเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์สาวเอื้องนำแหน่เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า บ๊ายบายเด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า <laughs> บ๊ายบายค่ะ